เฮ้ยเหงา
ฮะ
กระสอบข้าวหรือกระสอบอะไรเนี่ย
กระเป๋าเรียนอะดีมาโรงเรียนก็ต้องมีหนังสือดี
เหรอ
อืม
ดูของเราดูของเรา
ไหน
หวีอ่ะเห็นไหมไม่หนักมือหนังสือเธอหรอกเนี่ยแป้งเนี่ยเห็นไหมแป้งเนี่ย
อะไร อะ มาเรียนนะมันก็ต้องมีหนังสือดิ
แล้วหน้าเนี่ยมันอ่ะเคยทาบ้างไหม
ไม่ต้องทาหรอกปะไม่ทาก็ได้ครูครูสั่งห้ามท่านอาจารย์
เหรอ กลัวซะที่ไหนแล้วเราไม่เคยเข้าเรียนสักหน่อย
จับนะ
มา
เรานั่งอยู่
นี่ว้าว ตกใจหมดเลยอ่ะ
ก็เธอรู้เปล่าว่าอาทิตย์หน้าจะมีเจ้าหน้าที่ทำประกันภัยนะ
เหรอ ประกันภัยทำแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ก็แบบว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยจะได้ค่าชดเชยไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบเนี้ย
เหรอ
เออ
อืมเอองั้นดีเนาะเราจะได้ทำอืมเธอทำไหมอ่ะเหงา
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เปลือง
โอ้ยไอ้ป้าแค่นี้ว่าเปลืองเหรอ
แค่ร้อยสองร้อยเองนะ
ที่ซื้อหนังสือล่ะโห เฮ้ยไปไหนมา อ๋อเรา โอ้ยขี่ช้าอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ เออถ้างั้นเราไปก่อนแล้วนะ อ่าบาย
แม่สวัสดีจ้า พ่อดีค่ะ แพนอยู่บ้านไหมคะ แพน
อะไร
วันนี้รถเราเสียเราขอติดรถไปด้วยหน่อยสิ
อืมอืมได้ได้
อืม
แล้วเธอเอาหมวกกันน็อกมาทำไมเนี่ย
บ้านแพนมีหมวกกันน็อกไม่ใช่หรอ
เออมันก็จริง
ไปได้ใช่ปะ
อืม
เอาไม่ใส่รองเท้าเหรอ โอ้ถุงเท้าก็ไม่ใส่กระเป๋าก็ไม่ม
ไม่เอาขี้เกียจซัก
ี
ไม่อะปกติเราไม่ใส่อยู่แล้ว แป๊บนึงนะ ว่าไงที่รัก อืมอืมกำลังจะไปโรงเรียน เออเธอขับนะเพราะว่าเราคุยโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
อืม ได้
ว่าไง
อยู่ไหนแล้วเหรอ
เออไปเจอกันอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะ อืมอืม แหละ เอาเหล้ามาด้วยล่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
กินข้าวเลย
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเหรอถึงไหนแล้วอ่ะ อืม
ค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นบาทครับ
แล้วของหนูล่ะคะ
ของหนูมีประกันอุบัติเหตุครับ ไม่ต้องเสีย
วิ
<laughs>
ดีใจจัง
ครับ
รู้เงี้ยน่าจะทำประกันตั้งแต่แรกดีกว่า เนอะ
อืม ลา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 
It's your boy Mario.
Hey babe,
My girl, baby love.
No no baby 말해줘 이제는 나 baby 다른 아무도 안 된다고 우린 아마도 너무 달라 어려웠던가 봐. 나를 꼭 안아줘 baby 지금 그대로면 되니까 다른 그 무엇보다도 네가 좋은 걸. 이런 게 사랑 같은 거라면. Oh.
Let's go.